สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับผม NonghXmp เหมือนเดิมนะครับ เราอยู่กันในเกม PokeSaga เซิร์ฟไทยนะครับ รอบนี้อยู่ในเซิร์ฟไทยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู Pokemon ที่ใช้ ตี Pokemon วุ่นวายนะครับ แล้วก็ที่เป็น Boss โลกนะครับ จันทร์ถึงศุกร์กับเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ทั้งหมดเลย จะมีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวที่ ใช้แบบสายฟรีอะนะครับ เอาสายฟรีก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูตัวที่ สุ่มเพชรหรือว่าเติมเงินนะครับ อันนั้นเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง แต่อันดับแรกเอาสายฟรีก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะได้ใช้กันทุกคนเนาะ เพราะถ้าสายฟรีมีแล้วสายเติม ก็ต้องมีเช่นกันนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมที่ใช้ ตี Boss โลกนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ก่อนละกันเนาะ ก็ผมจะใช้เป็นอาซิอุสท่าน้ำนะครับ แล้วก็ไคโอก้าเนาะ ตัว support เนี่ยใช้เป็นซาลบีนะครับ แล้วก็ตัวช่วยเหลือเนี่ยใช้เป็นเลจิกัสเนาะเดี๋ยวผมมาบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ตัว damage เนี่ยผมเน้นเป็นอาซิอุสนะครับ เอาเป็นธาตุน้ำเนาะ เพราะว่าอาซิอุสเนี่ย เขามี skill ที่1นะครับที่เก็บ stat ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ที่ 1 ของอาซิอุสนะ เห็นไหม ถ้าเขาโจมตีศัตรู2-3 รอบนะ มันจะบวกความเสียหาย 150% ไม่รวมติด critical นะ ซึ่งเป็นอะไรที่แรงมากๆนะครับ แล้วก็ skill ที่3การ ultimate เนี่ยเป็นธาตุน้ำธาตุนี้ก็คือชนะธาตุของ Boss อยู่แล้วนะครับ ตัว Boss จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเป็น monster ใต้ดินนะครับ เขาเป็นธาตุ ไฟกับธาตุดินนะครับ จะแพ้น้ำคูณ2เนาะ ก็คือ Pokemon ธาตุน้ำเนี่ยจะตีแรงคูณ2นะครับ ส่วนไคโอก้านะครับที่เลือกมาเนี่ยเพราะว่า skill ที่ 2เขานะครับสามารถเปิด buff ให้กับเพื่อนร่วมทีม โดยจะเพิ่ม damage 100% แล้วก็พลังป้องกัน 50% นะครับให้กับ Pokemon ธาตุน้ำและก็น้ำแข็ง ย้ำว่าเฉพาะธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งเท่านั้นนะครับ ที่จริงอ่ะ buff ของไคโอก้ามันจะสามารถกันความเสียหายจากธาตุไฟได้นะครับ แต่ นะครับมันจะมี Pokemon บางตัวที่โจมตีเข้านะ เช่นฮิทานนะครับ รวมไปถึงตัว Boss จันทร์ถึงศุกร์ด้วยนะครับ ก็ยัง ใช้ damage เข้าเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ไอตัวนี้เอามาเพิ่ม buff ให้กับตัวอาซูเฉยๆเนาะแล้วก็ ultimate เขานะครับเป็นความเสียหายธาตุน้ำนะครับ skill ที่ 3 ก็เป็นความเสียหายธาตุน้ำเนาะ ก็สามารถสร้าง damage ได้พอสมควรนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือเซอร์บีนะครับตัวเซอร์บีเนี่ยต้องมีนะครับย้ำว่าต้องมีเป็นตัวที่สำคัญมาก ใช้ ตี Boss โลก เวลา 2 ทุ่มนะครับถึง 2 ทุ่มครึ่งทุกวันนะครับใช้ได้แล้วก็ Pokemon วุ่นวายนะครับ เวลา 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งทุกวันนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้ง 2 อันเลยนะเพราะว่าตัวเซอร์บีเนี่ย มาดูที่ skill ของเขานะครับสำคัญที่ ultimate นะครับ ultimate เขาเนี่ยมันจะ สร้างโล่ป้องกันการโจมตีศัตรูนะครับให้กับตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีผลกี่ turn นะ เพราะโดยปกติเนี่ยเราออก skill 2-3 turn แล้วเขาก็สามารถใช้ skill มาได้แล้วนะครับเลยไม่รู้ว่าถ้าสมมติ ผ่านไป 4-5 turn เนี่ยมันจะหายไปหรือเปล่าแต่ถ้าผ่านไป 4-5 turn เนี่ยตัวเซอร์บีมันก็สามารถกางโล่ได้อีกครั้งแล้วนะครับ รวมไปถึง skill ที่1นะครับที่เพิ่ม damage 30% นะอย่างเช่นตัวอาซิวุธผมมี damage 1 ล้านเนาะอันนี้สมมุตินะครับไคโอก้าสามารถเปิด buff เพิ่ม damage ให้ได้ 100% ก็เพิ่มเป็นเท่าไหร่ เป็น 2 ล้านนะครับบวกกับเซอร์บี เพิ่ม damage ได้อีก 30% นะครับก็เพิ่มขึ้นมาอีก 300,000 กลายเป็น2 ล้าน 3 แสนนะครับ ทีนี้เวลาอาซูสนะครับใช้ skill ที่1เนาะที่เป็นธาตุธรรมดานะครับมันสามารถเก็บ stat ได้นะครับถ้าโจมตี 3 ครั้งขึ้นไปมันจะบวก 150 ความเสียหายโดยไม่นับจากค่า critical นะครับก็แสดงว่า เขามี damage พื้นฐานอยู่ที่2 ล้าน 3 แสนนะครับบวกเข้าไปอีก 150% เป็นเท่าไหร่ ก็น่าจะเพิ่มมาอีกประมาณ ไม่แน่ใจประมาณ2ล้านกว่าๆนะครับ2ล้านกว่าๆประมาณ2ล้าน6แสนนะครับประมาณนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ละ4ล้าน5ล้าน5ล้านกว่าๆนะครับกลายเป็น damage 5ล้านกว่าๆนะอันนี้คือการคำนวณนะครับมันไม่ได้มีผลตายตัวนะแค่พูด ให้ฟังเฉยๆนะครับ แต่ว่าตัวอาซิวุธเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ใช้ดีมากๆนะครับเพราะว่าตัวอาซิวุธเนี่ยมันมีหลายธาตุไงถ้าสมมุติเราอยากใช้ธาตุอื่นใช่ไหมครับเราก็แค่เปลี่ยนแผ่นอาวุธเขา โดยแผ่นอาวุธของเขาเนี่ยสามารถหาได้จากถุงรางวัลนะครับ ไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวนี้มันมา เมื่อไหร่โดยปกติเนี่ยมันจะมาทุกเดือนนะครับแต่เดี๋ยวนี้2เดือนมาครั้งนะ มันจะใช้เพชรประมาณ 1,000 เพชรถึง 1,500 เพชรนะครับซื้อแผ่นอาวุธของอาซูสบวก3นะครับบวก3แล้วก็สะสมไปเรื่อย ถามว่าแผ่นอาซูสต้องบวกเท่าไหร่มันถึงจะเปลี่ยนธาตุต้องบวก3ขึ้นนะครับถ้าอย่างที่เราไม่มีเพชรหรือว่าต้องใช้เพชรอย่างอื่นเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อมาบวกกันให้ได้แค่บวก5ก็พอนะครับหลังจากนั้นเวลาเรามีเพชรเหลือๆเราค่อยมาทำเป็นบวก9แล้วก็เพิ่มเป็นดาว2ดาวนะแค่บวก5ก็เพียงพอแล้วนะครับ ทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่ใช้ ตี Boss โลกจันทร์ถึงศุกร์นะครับสำหรับสายฟรีแล้วก็ทุกสายเลยนะ ผมจะบอกแค่นี้นะครับ ส่วนถ้าใครมี Pokemon ที่ระดับเทพแล้วก็สามารถใช้ตัวอื่นตีก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสม แต่นี้ผมจะบอกสำหรับคนที่เขาเพิ่งเริ่มต้นใหม่หรือว่ายังไม่มีตัวนะครับ โดยตัวอาซูเนี่ยสามารถหาได้จากการทำกิจกรรม ผมได้ทำคลิปบอกไปแล้วนะครับไคโอก้าก็เหมือนกันนะครับ ได้จากการฟาร์ม Pokemon วุ่นวายนะครับอันนี้ก็ได้ทำคลิปบอกไปแล้ว ส่วนเซเลบีนะครับ จะมีโอกาสได้จาก เทพการันตีแล้วก็สุ่มไข่นะครับ สุ่มไข่ระดับสูงจะได้มา อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ทางเจมเขาจะเอากิจกรรมมาให้ตอนไหนเนาะ แล้วก็ตัวเลจิกัสนะครับที่เป็นตัวช่วยเหลือ อันนี้อาจจะได้จากเทพการันตีถ้าดวงดีคล้ายๆกับเซเลบี แต่ถ้าไม่มีเทพการันตีก็สุ่มไข่ระดับสูงนะครับ หรือไม่ก็ใช้เศษชิปทองนะครับแลกเอา คือ Pokemon ทุกตัวสามารถใช้เศษชิปทองแลกได้หมดนะครับ ที่เป็นระดับเทพนะ จากที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ โอเคนี้จะเป็นตัวที่ใช้ ตี บอสจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวที่ตีบอส เสาร์อาทิตย์นะครับ ผมจะใช้เป็นทีมนี้นะ ซึ่งตัวลูเกียเนี่ยหาได้จากการไปจับในเขตป่านะครับ แต่ว่า ตัวทัปปุเลเล่กับ เซอร์บีเนี่ยต้องได้จากเทพการันตี หรือไม่ก็สุ่มไข่ระดับสูงนะครับ หรือไม่ก็ แลกจากชิปทองนะครับ เหมือนกันกับเมื่อกี้นี้เลย ที่ผมใช้เป็นทีมนี้เพราะอะไร ตัวบอสโลกเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาเป็นธาตุแมลงกับธาตุต่อสู้ เขาจะแพ้บินนะครับ แพ้บินแล้วก็แพ้พลังจิตด้วย แต่ว่าจะแพ้บินคูณ 2 เลย ตัวลูเกียเนี่ย skill ของเขานะครับเป็นธาตุบินและแรงมากนะครับ เรามาดูกันนะครับ โดย skill ที่1นะครับจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเขาเองนะครับ รวมไปถึงพลังป้องกันด้วยนะ 55% ถ้าสมมติว่าลูเกียมี damage ที่ 1 ล้าน เพิ่มมา 55% ก็ 550,000นะครับประมาณนี้ แล้วก็ skill ที่2เนี่ยเป็นความเสียหายธาตุพลังจิตนะครับ skill ที่ 3 เป็นความเสียหายธาตุบิน ซึ่งชนะธาตุ Pokemon นะครับ ultimate นะครับเป็นอะไรที่แรงมากๆนะครับ เป็นความเสียหายธาตุบินเนาะบินทีนึงนี้มีโอกาสติดขี้สูงด้วยนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นร่าง master ได้ยิ่งดียิ่งแรงนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวทัปปุเลเล่นะครับทัปปุเลเล่เนี่ยเราเน้นไป skill ที่2นะครับก็คือเปิด buff ให้กับ Pokemon ธาตุพลังจิตทุกตัวนะครับ รวมถึงตัวเขาด้วย เวลาเปิด buff แล้วนะครับจะเพิ่ม damage 100%พลังป้องกัน 50%มีโอกาสอีก 20%นะครับที่จะเคลื่อนไหวได้ติดต่อกัน ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ รวมไปถึง skill ที่ 1 ของเขานะครับที่เป็นธาตุ Fairy เนาะซึ่งชนะธาตุ Pokemon ที่เป็นบอส เสาร์อาทิตย์นะครับธาตุ Fairy นะ skill ที่ 3 ก็เป็นธาตุพลังจิตนะครับชนะธาตุเหมือนกัน ส่วน ultimate ก็เป็นธาตุ Fairy นะครับชนะธาตุเหมือนกัน ตัวต่อมานะครับก็คือโซลบีเหมือนเดิมนะครับที่พูดไปเลย ultimate กางโล่นะครับแล้วก็ skill ที่ 1 เขาเป็นการเพิ่ม damage ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนาะ โอเคนี้จะใช้ตีบอสเสาร์อาทิตย์นะครับ เหมาะสำหรับสายฟรีนะแต่สายเติมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น Pokemon ที่ใช้ในเซตแบบเริ่มต้นนะโดยที่ไม่ต้องเปลืองของหรือว่าเปลืองเพชรเปลืองอะไรก็ตามแต่นะไปหามาอันนี้หาได้แบบฟรีๆแล้วก็กัดฟันนิดๆหน่อยๆนะครับสะสมชิปสะสมเพชรสุ่มเอาเซตของธาตุพลังจิตหรือว่าธาตุที่เราใช้นะครับ โอเคต่อมานะครับก็คือ Pokemon วุ่นวายเนาะ Pokemon วุ่นวายเนี่ย จริงๆผมว่าเซตนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเซตนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวอาซูเนี่ยมันสามารถเก็บ stack ได้นะครับโดย skill ที่1เนาะตัวซาลบีก็ สามารถสร้างโล่ให้กับเพื่อนเพื่อนร่วมทีมได้นะครับทำไมผมถึงให้ใช้เซตแบบนี้ทำไมถึงเน้นไปที่การป้องกัน ต้องบอกก่อนนะครับว่า บอสโลกจันทร์ถึงศุกร์กับเสาร์อาทิตย์แล้วก็ Pokemon วุ่นวายเนี่ยเวลาเขาใช้ ultimate นะครับ โดนทีเดียวตายเลยนะครับไม่มีเหลือเลือดแม้แต่นิดเดียวนะถ้าเราไม่มีโล่โดน ultimate ของบอสทีเดียวตายนะครับเราถึงต้องมีเซอร์บีหรือว่าเลจิกัสนะเพื่อเอาพวกนี้มาเป็นตัวช่วยเหลือนะครับปล่อยโล่ป้องกันการโจมตี เพราะถ้ามันอย่างนั้นเนี่ยเราโดน damage ทีเดียวตายนะครับไม่สามารถสร้าง damage ต่อได้เราก็ ไม่ได้ของนะครับเพราะว่าตีไม่ตายโอเคประมาณนี้ทีมนี้ก็ใช้ได้นะครับหรือว่าทีมนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะ คือผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูก่อนว่า Pokemon บอสโลกหรือว่า Pokemon วุ่นวายเนี่ยมันเป็นธาตุไหนแล้วมันแพ้ธาตุไหนเพื่อนๆสามารถกดดูตรงนี้ได้นะแพ้ทาง อย่างเช่นตัวบอสโลกนะมันเป็นไฟเห็นไหมไฟแพ้อะไรแพ้ดินแพ้หินนะครับแพ้น้ำ แล้วก็ดินเป็นดินด้วยดินแพ้อะไรแพ้น้ำแพ้พืชแพ้น้ำแข็งนะครับ แมลงแมลงแพ้อะไรแมลงแพ้บินแพ้หินแพ้ไฟนะครับ ต่อสู้แพ้อะไรต่อสู้แพ้บินนะครับแพ้พลังจิตแพ้ fairy เห็นไหมมันก็บอกอยู่นะครับเพื่อนๆก็เลือก Pokemon ที่ชนะธาตุมาตีแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเราต้องมีตัว support ด้วยนะ เซอร์บีนี่ขาดไม่ได้นะครับกับเลจิกัสตองตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับเป็นตัวที่ support ทีมได้ดีมาก ส่วน Pokemon วุ่นวายนะครับเขาเป็นธาตุมังกรธาตุมังกรก็จะแพ้น้ำแข็งนะครับแพ้มังกรแล้วก็แพ้ fairy นะครับ แต่เขาก็จะมีธาตุน้ำแข็งด้วยนะครับมีธาตุน้ำแข็งด้วยก็จะแพ้ต่อสู้นะครับแพ้หินแพ้เหล็กแพ้ไฟ แล้วก็จะมีที่เป็นธาตุไฟฟ้านะครับธาตุไฟฟ้าแพ้ดินนะครับแพ้ดิน แล้วก็มีธาตุไฟนะครับธาตุไฟก็จะแพ้ดินแพ้หินแพ้น้ำนะครับประมาณนี้นะธาตุของ Pokemon นะครับเพื่อนๆก็เลือกตามที่ชนะธาตุเข้ามาตีเลยแต่นี้ผมจัดเซตให้นะครับเหมาะสำหรับ คนที่เริ่มเล่นใหม่หรือว่าเริ่มต้นใหม่เนาะ ถ้าอยากรู้ว่า Pokemon สามารถ หาได้ยังไงหรือว่าสายฟรีอ่ะนะครับที่ไม่ได้เติมอ่ะสามารถหาได้ยังไงก็ไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับผมบอกไว้อยู่ว่า 20 น่าจะ 21 22 Pokemon เนี่ยที่สามารถหาได้แบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องใช้ เพชรในการสุ่มไข่ด้วยนะครับไม่ต้องเติมหาได้แบบฟรีๆเลยแค่ทำ quest ทำกิจกรรมทุกวันนะครับสะสมไปเรื่อย โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ผมจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็คือตัวอาร์เซอุสเนาะ อย่างที่ได้บอกไปนะครับตัวอาร์เซอุสเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนธาตุได้หลายธาตุนะครับ ถ้าเรามีแผ่นธาตุเขานะ ตัวอาร์เซอุสเนี่ย เขาสามารถ ตี Pokemon วุ่นวายได้เพียงตัวเดียวเลยนะครับเขาตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ damage เกินพอ ผมแนะนำให้เป็นธาตุหินนะครับหรือไม่ก็ธาตุน้ำแข็งนะสองธาตุนี้เพราะว่าตัว อาซูสเนี่ยเวลามันเปิด buff มันจะกินไป2 turn นะครับธาตุหินกับธาตุน้ำแข็งนะบวกกับ skill ที่1ของเขานะครับเวลาใช้ไป2ครั้งแล้วมันจะ เพิ่ม stat นะครับก็คือเพิ่ม damage นั่นเอง ถ้าผมเน้นเป็น combo อย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็เอาสลบีเข้าไปด้วยนะ แบบนี้ยิ่งจะไม่มีวันตายเลยนะครับเป็นอมตะ แต่ต้องเอาอาซูสอยู่กลางนะครับเพราะอะไรตัวเลจิกัสเนี่ย buff เพชรของเขานะครับเมื่อ Pokemon ภายในทีม ออก skill หรือว่าออก turn ครบ5 turn แล้วเขาจะออกมาปล่อยโล่ป้องกันการโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ แต่ทีนี้ เวลาเขามาปล่อยอ่ะตามที่จริงเวลาเราดูเนาะมันจะบอกว่า นับจากเลือดที่น้อยที่สุดใช่ไหมครับ Pokemon ตัวใดที่มีเลือดน้อยที่สุดอ่ะมันถึงจะได้โล่แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ครับจากที่ผมได้เคยทดสอบมานะ Pokemon ตัวไหนที่อยู่กลางนั่นคือตัวที่เขาจะมาปล่อยโล่ให้นะครับซึ่ง ในคลิปนี้นะครับ ผมก็เลยบอกว่าเอา Pokemon ตัว damage หลักมายืนอยู่กลางเพื่อที่จะให้ตัว damage หลักเนี่ยมันไม่ตายนะครับตัวอื่นตายไม่เป็นไรแต่ตัว damage หลักอย่าเพิ่งตายให้เอาตัวนั้นมาวางไว้อยู่กลาง ทีนี้เวลาเรา ทำตามที่ buff เพชรมันบอกแล้วก็คือปล่อย skill ครบ5 turn ใช่ไหมครับตัวเลจิกัสเนี่ยมันก็จะออกมาปล่อยโล่นะครับหรือว่าออกมาปล่อย buff เพชร เราก็จะไม่โดน ultimate ของบอสตีตายนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจเอาเซราบีเข้ามาแบบนี้ก็ได้เพราะเซราบีเนี่ยจะได้มาเพิ่ม damage กับ กลางโล่ให้กับตัว damage ของเรานะครับรวมไปถึงตัวเซราบีเขาเองด้วยนะครับใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะ ผมแนะนำเป็นธาตุหินแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าธาตุหินกับธาตุน้ำแข็งเนี่ยเวลาเขาเปิด buff เขาจะเปิด buff ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับเปิด buff ไปครั้งหนึ่งมันจะกินไป2 turn ถึง3 turn แล้วนะครับทีนี้ ถ้าเราใช้ skill ที่ 1 อีก 2 ครั้งครบ5 turn พอดีครับเลจิกัสออกมาปล่อยก่อนละเนี่ย เป็นอะไรที่ขี้โกงมากนะครับเราจะ ได้โล่ป้องกันการโจมตีเวลาบอส ultimate มาเราจะได้ไม่ตายนะครับประมาณนี้ สำหรับตัวอาซิอุสนะมันสามารถใช้ตี Pokemon วุ่นวายได้เพียงมันตัวเดียวนะครับอันนี้ย้ำว่าเพียงตัวเดียวก็สามารถ ทำได้นะครับผมได้เคยทำคลิปให้ดูแล้วนะว่าตัวเขาเนี่ยสามารถตีได้ โอเค ทีนี้เรามาดู Pokemon ตัวอื่นนะครับ ที่สามารถ ฟาร์ม Pokemon วุ่นวายหรือว่าฟาร์ม Boss โลกได้นะครับ อันนี้จะเน้นเป็นในทางเทพๆหน่อยเนาะแต่ว่าผมจะยึดหลักจากการชนะธาตุนะครับ มาที่ Boss โลกก่อนนะครับ ก็คือธาตุไฟเนาะ ธาตุไฟ อะไรคือการชนะธาตุไฟนะครับ ก็คือหินอะไรที่เป็นหินใช้ตีได้หมดนะครับ ก็จะมีเดียนซี่นะครับเดียนซี่ก็ใช้ตีได้ เพราะว่าเขามีทั้ง skill ธาตุดินหินแล้วก็ fairy นะครับ สามารถใช้ตีได้ แล้วก็ ไฟแพ้อะไรบ้าง แพ้ดินมาที่ดิน ดินนะครับ ดินก็ต้องมาดูกันว่า ใช้อะไรตีได้บ้างนะครับก็เป็นเดียนซี่เหมือนเดิมนะ อันนี้ธาตุหินอยู่ <laughs> กดผิด โอเคธาตุดินนะครับธาตุดินมา ก็จะมีซีกานะครับ แต่ว่าซีกานี้มันค่อนข้างที่จะแพงนะ <laughs> ทำไมมีเพชรจริงๆทำยากนะครับ กาดอนนะครับ กาดอนก็ใช้ได้ แต่ว่าต้องหาตัวเข้ามานะครับ monster ใต้ดินก็คือ Boss ของเรานั่นเองก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ โอเค แพ้อะไรอีก แพ้น้ำนะครับแพ้น้ำคูณ2เลยนะ ต้องเน้นมาที่น้ำหน่อยนะครับ Pokemon ธาตุน้ำมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีทัปปูฟินิกนะครับ มีพาเกียนะ มีตัวไหนอีก มีเกโคกะนะครับ มี คาดิโอนะครับคาดิโอ แล้วก็ไคโอกานะครับประมาณนี้นะที่เป็นธาตุน้ำเนาะสามารถใช้ตีได้นะครับ มีอะไรอีกที่ชนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ น้ำแข็งไม่ได้ เพราะว่ามันมีไฟนะครับ แต่ก็น่าจะพอได้อยู่โอเคมาดูที่น้ำแข็งนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะน้ำแข็ง จะเน้นไปที่แบ็คไวท์มากกว่านะครับ แต่เป็นตัวที่ค่อนข้างหายาก โอเค อันนี้ก็สามารถตี Boss ได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ Pokemon วุ่นวายเนี่ย มันมีตัวไหนตีได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน Pokemon วุ่นวายนะครับเขาเป็นถ้ำมังกรแล้วก็เลือกไปที่ถ้ำมังกรก่อนเลยนะครับ ถ้ำมังกรที่มีอะไรบ้าง มีแบ็คไวท์นะครับ มีเดียก้านะครับ เดียก้านี้ skill ถ้ำมังกรแรงมาก เหมาะที่จะใช้นะครับ ใช้ ฟาร์ม Pokemon วุ่นวายนะ ใช้เขาเพียงตัวเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าธาตุมังกรเขาก็แรงธาตุเหล็กเขาก็มีนะครับ เป็นตัวที่ดีมากนะครับ damage แรงมาก เน้นเป็นเดียก้านะ สุ่มไข่ระดับสูงนะครับ ถึงจะได้มา แล้วก็มี เซกลอมนะครับ หรือว่า เลสลอมนะครับ ที่ใช้ได้คิวเลมก็ใช้ได้นะ <laughs> แต่ damage มันค่อนข้างจะเบานะครับ มีเดียก้ามีพาเกียนะครับ มีเลโคซ่าเนาะมีหลายตัวนะครับธาตุมังกรก็ตามนี้เลยนะ ทีนี้ที่ชนะธาตุมังกรได้ก็คือธาตุ fairy นะครับ มังกรตีไม่เข้า แต่ไม่รวม ultimate ของ Boss นะ ultimate ของ Boss นี้เข้าทุกสายนะครับ เพราะทางเกมเขา ทำมาแบบนั้น <laughs> ก็จะมีตัวไหนบ้างนะครับที่ชนะมังกรได้ มีทัปปุโคโค่นะครับ มีเดนซี่เหมือนเดิมนะ มีจิตวิญญาณนะครับ ทัปปุฟินิกนะครับ มีทัปปุลิเล่นะ ทับปุ มันชื่ออะไรเนี่ย บูรูใช่ไหมถ้าอ่านตามชื่อนะครับ เซเนอัสนะมีเซเนอัส ก็มีหลายตัวอยู่นะครับ โอเคธาตุเหล็กนี้ก็จะเยอะหน่อยนะพีทานก็ใช้ได้นะเพราะว่ามีทั้ง skill ธาตุดินแล้วก็ ธาตุเหล็กนะครับ เดียก้าก็ยังจัดอยู่ในประเภทธาตุเหล็กด้วยนะ แล้ว ซันมูเนี่ยก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> แต่ไม่ต้องไปพูดถึงนะต้องใช้ตังค์นะครับถึงจะมี ลูคาริโอที่จริงลูคาริโอใช้ได้นะเพราะว่า skill ที่1มันเนี่ยผมชอบมากมันจะลด damage ลงนะครับ skill ที่1แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่า สามารถกัน ultimate จากบอสได้นะ skill ที่1ของ ลูคาริโอนะครับ แล้วก็ตัวมิวทูนะครับมิวทูเกาะนะสามารถใช้ได้ ไม่เกาะก็ใช้ได้นะ <laughs> ไอที่เป็นมิวทูก็ใช้ได้นะเพราะว่าเขามี skill ธาตุต่อสู้ เดี๋ยวนะ มิวทูร่างธรรมดาอยู่ไหนวะเนี่ย ดูก่อน เนี่ยไอตัวมิวทูตัวนี้ใช้ได้นะเพราะว่าเขามี skill ธาตุต่อสู้ ใช้ได้เหมือนกัน ที่ skill ธาตุต่อสู้โจมตี บอส Pokemon วุ่นวายได้เพราะว่า ตัวบอสมันมี ธาตุ น้ำแข็งอยู่นะครับ มันก็เลยโจมตีเข้านะมิวทูเกาะก็ใช้ได้นะมิวทูตัวนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นในระดับที่ คนเขาเล่นมานานมีเพชรเยอะหรือว่าสายเติมนะครับถึงจะมีได้เนาะ แต่หลักๆที่ผมมาแนะนำอ่ะคือสายฟรีก็ใช้ได้นะครับก็ใช้เซตตามที่ผมแนะนำนั่นแหละอันนี้จะเป็นเหมาะสำหรับสาย เขาเติมตังกันนะครับพูดง่ายๆคือคนที่เขาเติมตังอ่ะเขาสามารถใช้ทุกตัวตีได้นะ <laughs> แต่ถ้าเราไม่มีเนี่ยใช้เป็นเซตนี้นะครับเซตนี้ อันนี้ก็ลง Pokemon วุ่นวายนะใช้เป็นเซตนี้เลย อันนี้ก็ลงบอส เสาร์อาทิตย์นะครับบอสโลกเสาร์อาทิตย์ โอเคเลื่อนอีกแล้วก็ ไคโอก้าหายไปไหนละโอเคอันนี้ก็ลงบอสโลก จันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่ว่าต้องเปลี่ยนอาซูเป็นธาตุน้ำเดิมเมื่อกี้นี้ผมเปลี่ยนคืนมาเป็นธาตุหินนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Pokemon ที่ใช้ ตี Pokemon วุ่นวายแล้วก็ตีบอสโลกนะครับจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆอยากรู้ว่า damage หรือว่าการแพ้ชนะธาตุให้มาที่ตรงแพ้ทางนะครับเราสามารถกดดูได้เลยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า Pokemon บอสโลกหรือว่า Pokemon วุ่นวายเนี่ยมันเป็นธาตุไหนเราก็แค่เลือกธาตุที่ชนะธาตุเท่านั้นเองนะครับ เน้นตัว damage 1ตัวตัว buff 1-2 ตัวนะครับประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายนะครับมาดูที่ค่า status นะครับที่ควรจะมีนะ ตัว damage นะครับ อันนี้ผมเน้นไปที่ตัว damage นะ ส่วนตัว support นี่เดี๋ยวดูแค่ที่เป็น speed แค่นั้นนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอามาโจมตี ค่าความเร็วนะครับ ควรจะเริ่มต้นที่ 4,000 นะครับ 7,000 หรือว่า 10,000 บวกนะ อันนี้คือตัวที่เป็น damage นะครับ แต่ว่าแต่ละเซิร์ฟมันไม่เหมือนกัน เพราะเซิร์ฟเก่าๆอ่ะตัวบอสมันจะเก่งนะครับ แต่ถ้าเซิร์ฟใหม่ๆอ่ะบอสมันจะไม่ค่อยเก่ง อันนั้นคือค่า status น้อยก็ยังพอใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเซิร์ฟที่มันเก่าๆอ่ะบอสมันเก่งแล้วค่า status มันก็ต้องเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ ถึงจะสามารถตีตายนะครับ ถ้าตีไม่ตายเราก็ไม่ได้ของเนาะ speed นะครับควรที่จะ 4,000 บวกตามที่ผมได้บอกไปเลย 4,000 บวก 7,000 บวก แล้วก็ 10,000 บวกนะครับ 10,000 ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคละ damage นะครับ damage นี้ควรที่จะ 100,000 บวกนะครับ อันนี้สำหรับเซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟเก่านะ ถ้าเซิร์ฟใหม่ๆก็ 20,000 50,000 ก็ยังได้นะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟใหม่ๆนะ เพราะตัวบอสมันยังไม่เก่งนะครับ อันนี้จะเป็นตัว damage นะ งั้นผมยึดหลักจากเซิร์ฟเก่าแล้วกันนะครับ ความเร็ว 10,000 บวกขึ้นนะครับ damage 100,000 บวกขึ้นนะต้องประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟเก่าเนาะ อันนี้ก็ต้องไปปรับใช้กันดูอีกทีหนึ่งในส่วนของตัว damage นะครับ ตัวเปิด buff นะครับ ตัวเปิด buff นี้เน้นแค่ความเร็วก็พอ แต่ไม่ต้องเร็วมากนะครับ ควรที่จะช้ากว่าตัวที่เป็น damage ประมาณสัก 50%นะครับ 50%อย่างเช่นอาซู speed 10,000บวก ไอตัวนี้ก็ speed อยู่ที่ 5-6,000 ก็พอนะครับ ให้อาซูมันออก turn สักครั้ง 2 ครั้งก่อนก็ได้นะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับก็คือตัว support นั่นเองนะครับ ตัว support เนี่ย speed มันควรที่จะต่ำกว่าตัว damage เราประมาณ 30%นะครับ ถ้าสมมุติว่าอาซู speed อยู่ที่ 10,000 ตัวสโลบีก็ควรอยู่ที่ 7,000 นะครับ ประมาณนี้ 6,000 7,000 ก็ไล่เลี่ยกับตัวที่เปิด buff นั่นแหละ เพราะว่ามันต้องเน้นเอามา support เนาะ ถ้าสโลบีกลางโลกไม่ทันเราก็ตายหมู่นะครับ ส่วนตัวช่วยเหลือนี้ไม่จำเป็นนะครับ ตัวช่วยเหลือไม่จำเป็น เพราะ buff เพชรเขามันก็บอกไว้อยู่แล้วว่า ถ้าทีมเราออก skill ได้ครบ5 turn เขาก็จะออกมาปล่อย buff เพชรนะครับ ก็คือโล่นั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลในการตีโปเกมอนวุ่นวายกับ Boss โลกนะครับที่เป็นจันทร์ถึงศุกร์กับเสาร์อาทิตย์เนาะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้ข้อมูลหรือว่าความรู้ในส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป YouTube หรือว่าใต้โพสต์ Facebook นะครับที่ผมได้แชร์เข้าไปในกลุ่มเกม ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกเล่าแล้วก็รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง NonghXmp ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆๆๆแล้วก็ต่อๆไปนะครับ พูดผิดตรงไหนพูดไม่ถูกตรงไหนหรือว่า พูดไม่ดีตรงไหนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ